มาค่ะพี่น้องเอ๊ะอะไรยังไงนะคะสำหรับทางด้านนักข่าว ThaiPBs ท่านนี้ค่ะพี่น้องเพิ่นได้มีการออกมาเคลื่อนไหวถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าสำหรับนักข่าวท่านนี้นะคะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนตอนนี้ก็คือสิพากันรู้จักเพิ่นคักเติบแล้วล่ะนะคะเพราะว่าส่วนมากแล้วเพิ่นสิแบบเฮ็ดข่าวเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องนั่นแสดงถึงว่าเพิ่นได้แบบนี้ละฮักและก็เอ็นดูอีหลาอุ๋งอิ๋งนะคะโอ้ถือว่าไม่ธรรมดาเด้ค่ะพี่น้องเป็นถึงระดับแบบนักข่าวนะคะช่อง ThaiPBs นะคะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็คือสิพากันรู้จักดีอยู่ด้วยแล้วก็คือสิเคยเบิ่งอยู่นั่นตัวสำหรับช่อง ThaiPBs ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องดังเลยก็ว่าได้นะคะและนี่แหละค่ะพี่น้องแบบระดับนักข่าว ThaiPBs ค่ะพี่น้องได้มีการแบบทำคอนเทนต์แล้วก็บอกข่าวเฮ็ดข่าวเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งนะคะก็ถือว่าเฮ็ดเฮ็ดมาโดนแล้วเฮ็ดมาตั้งแต่โดนแล้วค่ะพี่น้องแล้วปรากฏว่านักข่าวท่านนี้ค่ะพี่น้องเพิ่นได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้บอกเลยนะคะว่าเป็นที่น่ายินดีมากๆนะเอานี่ละเพิ่นบอกว่าจังไหนเพิ่นก็บอกว่าขอบคุณน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและก็ เอฟ ซี ของน้องนะคะที่ที่นำพาน้อนนะคะหรืออ่าที่รู้จักกันในนามพี่ฮักนักข่าวนะคะมาได้ไกลถึง สองหมื่น ผู้ติดตามภายในระยะเวลาเกือบ สอง เดือนเต็มๆหลังจากที่ตัดสินใจทำคอนเทนต์น้องสาวอุ๋งอิ๋งลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวอย่างจริงจังขอบคุณทุกการติดตามว่าแล้วกลับไปต่อพันนะพี่น้องโอแมนอิลีสำหรับในตอนนี้นะคะในฝั่งของนักข่าวท่านนี้ก็ได้มีการออกมาโพสต์ขอบคุณ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ขอบคุณน้องอุ๋งอิ๋งนำนะคะที่นำพานะคะเพิ่นบอกว่านำพาพี่ฮักนักข่าวนะคะหลายคนอาจจะรู้จักเพิ่นในนามพี่ฮักนักข่าวเนาะพี่น้องเนาะมาได้ไกลถึง สองหมื่น ผู้ติดตามภายในระยะเวลา สอง เดือนค่ะพี่น้องหลังจากที่เพิ่นได้ตัดสินใจทำคอนเทนต์นะคะแล้วก็ลงข่าวเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจังซี่แหมนะคะหลังจากที่เพิ่นได้ติดตัดสินใจทำแบบอย่างจริงจังเลยค่ะพี่น้องนะคะปรากฏว่าผู้ติดตามแค่สองเดือนภายในสองเดือนผู้ติดตาม สองหมื่น ค่ะพี่น้องโอ้โหเรียกได้ว่าไม่ธรรมดานะคะไม่ธรรมดาแน่นอนอยู่แล้วค่ะว่าสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอย่างที่เราพากันได้รู้เนาะพี่น้องเนาะไม่ว่าจะเป็นช่องไหนก็ตามสื่อไหนก็ตามนะคะที่ได้มีการเฮ็ดคลิปเฮ็ดข่าวเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี แฟนคลับของน้องมักสิแบบมาเป็นกำลังใจและก็มากดไลค์กดแชร์ให้อยู่ตลอดค่ะพี่น้องนะคะถือว่าสุดยอดมากๆสำหรับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งนี่แหละค่ะพี่น้องพ่ออ่าแบบสิว่าจังได๋ล่ะพ่อ เอฟ ซี ของน้องเป็นเป็นแบบนี้แบบว่าไม่ว่าใครจะทำข่าวอุ๋งอิ๋งก็ตาม เอฟ ซี แฟนคลับพร้อมที่จะเข้าไปดูเข้าไปปั่นยอดวิวเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้คนที่ทำข่าวเกี่ยวกับน้องเพิ่นก็มีกำลังใจนะคะเพิ่นก็มีกำลังใจเพิ่นก็แบบ อ่า นี่ล่ะตัดสินใจถูกจั่งซี้แหมที่แบบว่าตัดสินใจมาทำข่าวน้องจั่งซี้แหม อย่างแอดมินค่ะพี่น้อง อย่างแอดมินคันถามว่ามาทำข่าวอุ๋งอิ๋งได้อย่างไรนะแอดมินเพิ่งเฮ็ดข่าวเพิ่งแบบมาเฮ็ด YouTube ค่ะพี่น้อง อ่าทำได้แล้วประมาณสอง สองปีนะคะเฮ็ดได้มาประมาณสองปีเดะคันจำบ่ผิดนะคะแล้วก็ตอนแรกค่ะพี่น้องแอดมินก็เห็นในฝั่งของทางทางด้านพ่อใหญ่คำผานนะคะแอดมินก็เป็นหลานเลานี่ล่ะนะคะก็เป็นหลานเลาแล้วก็แบบสิว่าจั่งใดล่ะก็เห็นเลาเฮ็ดข่าวเฮ็ดคลิปจั่งซี้แหมแล้วเลาก็แบบมีรายได้เข้ามานะคะเราแบบเป็นหลานแล้วก็อยู่ใกล้ชิดจั่งซี้แหมเราก็แบบอยากจะทำตามเดะค่ะพี่น้องอยากเฮ็ดตามเพราะว่าเฮ็ดแล้วมันได้เงิน ผู้ใดก็อยากเฮ็ดแม่นบ่ซั้นเอานะคะเจ้าของก็เลยแบบว่าเอออยากเฮ็ดคือเพิ่นอยากมีเงินคือเพิ่นจั่งซี้แหมนะคะก็พอสิได้ค่าขนมค่าอ่าหยังอยู่ตั่วแอดมินก็คิดค่ะพี่น้องนะคะแล้วบัดทีนี้เลาก็เลยนี่ล่ะได้ชวนได้ชวนมาเฮ็ดแล้วก็ได้ไปเปิดช่องค่ะพี่น้องนะคะได้ไปเปิดช่องพอเปิดช่องเรียบร้อยเบิดแล้วก็เพิ่นก็แนะนำนะคะว่าให้ให้เฮ็ดข่าวเกี่ยวกับหมอลำจั่งซี้แหมนะคะเพิ่นก็นี่ล่ะเพิ่นก็แนะนำว่าให้ทำข่าวอุ๋งอิ๋ง ตอนนั้นถามว่าแอดมินรู้จักอุ๋งอิ๋งบ่บอกเลยนะคะว่าไม่รู้จักอุ๋งอิ๋งเลยน้องเป็นผู้ใดแอดมินยังบ่รู้เลยค่ะพี่น้องว่าอุ๋งอิ๋งน้องคือใครนะคะเมื่อย้อนไปประมาณสองปีกว่านี่ล่ะนะคะก็เป็นช่วงที่อุ๋งอิ๋งน้องเข้ามาใหม่ๆนี่ล่ะค่ะพี่น้องแล้วก็แอดมินอะไรยังไงไม่รู้อยู่ดีๆช่วงนั้นก็แบบอยากเฮ็ดข่าวนะคะแล้วก็นี่ล่ะเพิ่นก็แนะนำพ่อใหญ่คำผานก็แนะนำนะคะว่าให้ทำข่าวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะแล้วปรากฏว่าแอดมินได้ตัดสินใจเฮ็ดมาค่ะพี่น้องนะคะก็ศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของน้องนะคะว่าอุ๋งอิ๋งเป็นผู้ใดอะไรยังไงแล้วก็ในตอนนั้นโอ้โหเรียกได้ว่ากระแสของอุ๋งอิ๋งเริ่มดังขึ้นมาเรื่อยๆค่ะพี่น้องแอดมินก็เฮ็ดข่าวน้องไปนะคะจากที่แบบว่าไม่มีผู้ติดตามค่ะพี่น้องในช่องแอดมินเด้กลายเป็นแบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแอดมินก็แบบขยันเฮ็ดก็ลงคลิปอยู่ตลอดค่ะพี่น้องนะคะก็บ่รู้แล้วว่าอ่าเจ้าของสิแบบได้เงินบ่หรือว่าอิหยังจั่งใดอันนี้ก็บ่รู้คือกันเพราะว่าเจ้าของก็แบบตอนนั้นนี่เว้าบ่เป็นเลยค่ะพี่น้องพูดไม่เป็นเลยเฮ็ดหยังบ่เป็นจักอย่างก็ได้ทางนั้นพ่อใหญ่คำผานนี่ล่ะแบบคอยมาบอกมาสอนแมะมาแนะนำนะคะแล้วก็นี่ล่ะหลังจากที่ได้ติดได้ตัดสินใจทำคลิปอุ๋งอิ๋งนะคะคนก็เข้ามาเบิ่งคลิปแรกที่เฮ็ดนี่จำบ่ผิดค่ะพี่น้องว่าคนมาเบิ่งเท่าใดนะคะน่าสิไม่ถึงไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำนะคะคลิปแรกที่ลงโอ๊ยแต่ว่าก็ดีใจเดะค่ะพี่น้องดีใจที่แบบมีคนมาดูมีคนเข้ามาดูเราจั่งซี้แหมก็ดีใจไม่ถึงร้อยก็ดีใจตอนนั้นก็แบบเฮ็ดมาเรื่อยๆค่ะพี่น้องเฮ็ดมาเรื่อยๆก็บ่ได้คิดว่าเจ้าของสิได้เงินและปรากฏว่าทำมาเรื่อยๆจนตอนนี้นะคะผ่านไปประมาณสองปีกว่าค่ะพี่น้องสำหรับผู้ติดตามแสนกว่าโอ้โฮเรียกได้ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นมาจาก เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งล้วนๆค่ะพี่น้องแอดมินยอมรับเลยนะคะหลังจากที่ทำข่าวอุ๋งอิ๋งมาตลอดระยะเวลา สอง ปี ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นจากศูนย์จนมาถึง หนึ่งแสนนะคะภายในระยะเวลา สอง ปี โอ้โห บารมีอุ๋งอิ๋งคักคักอีหลีค่ะพี่น้องนะคะถือได้ว่าสุดยอดจริงๆนะคะนี่ล่ะสำหรับ เอฟ ซี ของน้องกะน่ารักอีหลีบ่ว่าแอดมินสิเฮ็ดข่าวหยังเกี่ยวกับน้อง เอฟ ซี เพิ่นก็มักสิละเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อยู่ตลอด ก็ต้องขอบคุณน้องนำเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณอุ๋งอิ๋งขอบคุณบารมีอุ๋งอิ๋งจริงๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะถ้าอันสิว่าจั่งใดล่ะอันคันคันอุ๋งอิ๋งน้องบ่ได้ขึ้นกับสาวน้อยเพชรแพงในตอนนั้นแอดมินก็บ่รู้คือกันว่าตอนนี้แอดมินจะทำข่าวของหมอลำท่านไหนอยู่ของศิลปินท่านไหนอยู่อันนี้ก็บ่รู้คือกันนะคะสำหรับแนวนี้นี่มันแล้วแต่สิว่าจั่งใดล่ะวันเวลาเป็นตัวจัดสรรจริงๆอยู่บ่อยู่แอดมินก็แบบอยากเฮ็ด YouTube แล้วพอได้เฮ็ดอีหลีก็เริ่มแรกก็คือทำข่าวอุ๋งอิ๋งเลยจั่งซี้แหมนะคะแล้วก็เฮ็ดมาเรื่อยๆค่ะพี่น้องเฮ็ดมาเรื่อยๆเอาหมู่เจ้าคิดเบิ่งถ้าอุ๋งอิ๋งไม่ดังจริงแอดมินคงสิไปเฮ็ดศิลปินคนอื่นแล้วแต่ในที่นี้อุ๋งอิ๋งน้องดังจริงๆค่ะพี่น้องและพอทำข่าวน้องก็ถือว่าสุดยอดแล้วก็นี่ล่ะมีรายได้เข้ามาเนาะพี่น้องเนาะเอาก็ต้องขอบคุณน้องแล้วก็นี่ล่ะถือว่าอ่า เอฟ ซี น้องน่ารักกันทุกคนจริงๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็สิเฮ็ดข่าวน้องไปแบบนี้เรื่อยๆค่ะพี่น้องก็สิ support แล้วก็ติดตามน้องแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็ถือว่าสุดยอดนะคะนี่ล่ะรวมถึงนักข่าวท่านนี้ด้วยเพิ่นก็ได้มีการขอบคุณอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี น้องนำนะคะที่เฮ็ดให้มีผู้ติดตามถึง สองหมื่น ภายในระยะเวลา สอง เดือนค่ะพี่น้องเอาก็ถือว่าสุดยอดนะคะนั่นแหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะแล้วก็ว่าสวัสดีค่ะ